ขายของแป๊บนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับใครสนใจนะครับตะขอนะครับ ความยาวแบบ ดูเลยนะครับ ดูนะครับนี่ความยาวนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ600 บาทพร้อมส่งนะครับ600 บาทพร้อมส่งตาม ID ด้านล่างนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องขอคนที่สนใจจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องของมีเข่ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมดเดี๋ยวผมจะบอกอีกที่นะครับสนใจกันนี่นะครับทักมาได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ID ด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีครับผมพารับชมพ่อใหญ่สีดอคำแสนกันอีกแล้วนะครับวันนี้ มาดูเต้าอ้วนของเราอีกเช่นเคย กับช้างตกมันนะครับ น้ำมันก็ ไม่มีหยุดนะครับไหลไม่มีหยุดเลย มาพร้อมกับตาอิมอ้าวตาอิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เลยนะครับมาพบกับตาอิมเช่นเคยเป็นไงครับตาอิม
โอ้
น้ำมัน
น้ำมันไหล
ตลอดเลย24 ชั่วโมง
24 เลยกลางคืนก็ไหล
24 ชั่วโมงจริงนะครับ
ไหลน่ะไหลนี่แหละ
ไม่ต่ำกว่า ไม่อย
ทรายนี่ให้มันจะหมดแล้ว
ากจะคิดนะครับผมว่าไม่ต่ำกว่า 4-5 เดือนแน่นอนนะครับนี่ ผมว่าพ่อใหญ่
4เดือนหรือ5 เดือนเนี่ย
5 เดือนผมว่านะครับไม่รู้จะพอ จะหยุดหรือเปล่านะครับเพราะว่า
โอ้สมบูรณ์ขนาดนี้อ้วนกลม
ก็รู้ๆกันอยู่นะครับพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับปีที่แล้วก็3 รอบนะครับถึงหายนะครับผม นี่แหละครับพามารับชมนะครับ ตาอ้วนนะครับขมับก็ ไหลนะครับนะ ขมับก็ไหลทั้งล่างทั้งบนนะครับโอ้ หุ่นดีนะครับเลี้ยงดีนะครับก็ตามสภาพ นะครับดูมีสายตาเหลนิดนึง ใจเย็นนะพ่อใหญ่ใจเย็นนะครับ น้ำมันก็ เปียกขากันหมดเลยนะครับนะ อาบน้ำมันตัวเองไปแล้วนะครับพ่อใหญ่ วันนี้ ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับมีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ นะครับผม นี่เลยนะครับ ตาอิมก็ ให้อาหารนะครับ จะเป็นยอดนะครับส่วนลำต้นนี้พ่อใหญ่จะเคี้ยวไม่ได้นะครับ เคี้ยวได้ก็เคี้ยวลำบากนะครับ อาจจะเป็นผลเสียกับเขาด้วยนะครับเพราะว่า ช้างเชือกนี้นะครับกิน จุนะครับแล้วก็ ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็เลยกินได้แต่เฉพาะยอดนะครับผมนี่ สำหรับพ่อใหญ่สีดอคำแสน นะครับมานี้ก็พามารับชมนะครับมาดูอาการ เป็นยังไงนะครับ สำหรับอาการของพ่อใหญ่สีดอคำแสนของเรา กินไปก็จะหลับไปนะครับ สายตานะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจะให้เห็นด้านข้างกัน อ้วนกลมขนาดไหนนะครับนี่ดูเลยเต็มเฟรมผมเลยนะครับ เต็มจอผมเลยนะครับโอ้สุดยอดจริงนะครับใหญ่จริงอะไรจริงนะครับผม สำหรับพ่อใหญ่สีดอคำแสน น้ำมันแดงนะครับนี่น้ำมันแดงออกแล้วนะครับตรงขมับนะครับ อ้วนกลมนะครับมี บารมีเลยครับอ้วนกลมแล้วก็มีบารมีเลยครับ เพราะว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆสำหรับพ่อใหญ่สีดอคำแสนกับเต้าอ้วนนะครับความอ้วนของเขานะครับ เกือบ3 เดือนเลยเนาะ2 เดือนกว่าเนาะ
เดือนกว่า
2 เดือนกว่า ผมเป็นไรไปแล้วเอ๊ะ2 เดือนกว่านี่วะว่าซั่น
มันจะลงด้วยถ้า3 เดือนเราต้อง9 พฤศจิก วันที่9 พฤศจิกายน ประมาณนั้น
นี่นะครับ
ไม่จะเป็นอะไร ประมาณ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับปีนี้นะครับว่าจะใช้เวลา สักกี่เดือนนะครับ
โอ้อ้วนขนาดนี้
ถ้าครึ่งปีก็สุดยอดนะครับ
ดู5-6 เดือนนี้ไป
<laughs> ถ้าครึ่งปีนี่สุดยอดเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้าครึ่งปีนี่
ต้องทำอะไร
อย่างที่บอกครับเลี้ยงดีนะครับ สำหรับพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ
ไม่มีเหลือแต่
ดูครับ
จะมา
เต็มเฟรมผมนะครับไม่มีที่จะ หายใจเลยครับ <laughs> การเคี้ยวนี่ก็จะ ช้านิดนึงนะครับ ถามว่าหมดไหมนะครับไม่มีเหลือนะครับ
กลางคืนเขาจะกินลำ
สำหรับ อ๋อ
ถ้าเก็บไว้นะไม่ต้องตัดออกนี่กลางคืนเขาเก็บอย่างเดียว
กินยอดก่อนแล้วก็กินลำทีหลัง
กินรอดแล้วก็กิน
ดูคอด
แต่ตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยู
สังเกตคอครับคอนี้ตันหมดแล้วนะครับเนี่ย คอตัน
<laughs> ย่น
มีตันแล้วมีย่นด้วยนะครับเนี่ย
ย่น อ้วนจนย่นหมดแล้ว
นะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับ
ย่นหมดแล้วคอลำคอนี่ โอ้คอใหญ่
น่าจะหายตกมันเราจะพาไปเล่นน้ำนะครับ
แต่น้ำกำลังเยอะนี่
น้ำยิ่งเยอะอยู่ นะครับ
หายตกเร็วๆเถอะ
น้ำเยอะด้วยนะครับตอนนี้
น่าจะเล่นอยู่
ก็ยังไม่ลดนะครับยังตึงๆอยู่นะครับ ยังทรงๆเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ลด
แถวน้องบัวลงไปน้องทางน้องบัวแล้วไป เกือบล้นถนนแล้ว
แต่ฝั่งบ้านปีงนะครับหรือฝั่งโซนนู้นนะครับเห็นว่าท่วมหนักเหมือนกันนะครับ
กำลัง ทะลักมาทางน้องบัวทาง น้องข้าวน้องบัวบ้านน้องบัว
อ้วนเหลือเกินนะครับพ่อใหญ่ อ้วนเหลือเกินนะครับ ผมเพิ่งสังเกตคอนะครับเป็นแบบย่นๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เป็นย่นๆเลยนะครับ คอตันเลยครับ
สั่นหมดแล้ว
ยิ่งอ้วนยิ่งมีละมาบารมีนะครับ บารมียิ่งออก น้ำมันก็ไหลนะครับ แต่ก็นิสัยดีเช่นเคยนะครับ ผมเข้ามาก็ไม่มีอะไรนะครับ
ขานี่โอ้ยขานี่
ดู
เนี่ยลองไปเข้าไปกอดขานี่เต็มมือ
น้ำมันนะครับน้ำมันยังไหลอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ สำหรับพ่อใหญ่ ขนหางก็เริ่มมีนะครับ เริ่มมีแล้วนะครับแต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มออก เริ่มออกแล้วนะครับ พ่อใหญ่สีดอคำแสนไม่มีตัวไหนที่ อ้วนแล้วก็ได้ขนาดนี้แล้วครับไม่เห็นมีแล้วนะครับผม
หาไม่มี
หาไม่มีแล้วนะครับ
หาดูยากเลย
ช้างสีดอนะครับที่ อ้วนแล้วก็ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ช้างพายก็ไม่ค่อยเห็นมีนะครับ ช้างพายนะครับก็ไม่เห็นมีนะครับ ที่อ้วนอีกเชือกหนึ่งก็จะเป็น พ่อหนุ่มรถถังนั่นแหละครับ อีกเชือกหนึ่งนั้นก็อ้วนนะครับ นั่นก็ตกมันหนักเหมือนกันนะครับ ตกมันทั้งปีนะครับเพิ่งหาย ยังไม่ได้สอบถามเลยนะครับว่าตกอีกหรือยังนะครับ เพราะว่าพ่อหนุ่มรถถังนี้จะชอบตกตลอดเลยนะครับทั้งปีเลยนะครับ ไม่ถึงอาทิตย์นึงก็เอาอีกแล้วนะครับ พ่อใหญ่ก็ ยืนกินไปจะหลับไปนะครับ ยืนกินไปจะหลับไปแล้วนะครับพ่อใหญ่ของเรา นี่แหละครับพามารับชมความยิ่งใหญ่อลังการนะครับความสวยงามของพ่อใหญ่กันนะครับ ก็ยังแวะเวียนมาถ่ายให้ได้รับชมเหมือนเดิมนะครับผม มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มีข้อสงสัยมีข้อชี้แนะนะครับ ร่วมพูดคุยกันนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าลมหนาวจะ มาเยือนแล้วนะครับ บรรยากาศเปลี่ยนนะครับบรรยากาศเปลี่ยนเสียงก็เริ่มจะ <laughs> ออกทางทุ้มเยอะๆแล้วผมนะครับ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนนี้ผมก็ เปลี่ยนตามอากาศเหมือนกัน แต่นิสัยดีนะครับจำผมได้จำอะไรได้ดีนะครับ จำกลิ่นนะครับเขาอาศัยจำกลิ่น นิ่งเคี้ยวครับคือเคี้ยวอยู่ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมะขามเปียกนะครับพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ ต้องมีเป็นสต็อกไว้เลยนะครับ ด้านนู้นนะครับเห็นไหมครับนู่นนะครับ เป็นสต็อกเลยนะครับวางไอ้ตรงนี่เลยนะครับนี่ นะครับนั่นเลยนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะช่วยใน ระบบ ขับถ่ายนะครับ จะไม่ให้ท้องอืดนะครับ ถ้าใครติดตามตลอดก็จะรู้นะครับเพราะว่าเชือกนี้ ท้องอืดมาหลายครั้งแล้วนะครับ เข้าโรงพยาบาลก็หลายรอบนะครับ ส่วนมากเขาก็จะกิน ยอดก่อนจริงๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยู่เขาก็จะเก็บกินนะครับหมดนะครับ แต่ถ้าเราอยู่เขาก็จะขอนะครับ มหึมาจริงๆนะครับ มหึมาจริงผมอยากให้ หลายๆท่านนะครับเห็นเวลาเดินแบบ เยอะๆนะครับ เดินเข้าฝูงกันอย่างนี้นะครับ ว่าใหญ่จริงไหมนะครับ เอา มีสายตามองค้อนนะครับเมื่อกี้ ต้องส่งเสียงหน่อย นิ่ง หมดแล้วนะครับก็จะหาลายขอผมละ ดูพฤติกรรมเขาจะทำอะไร เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่ อยากดูพฤติกรรมเขานะครับเขาจะทำยังไง โอ้ยนึกว่าแต่บิดขี้เกียจ โอ้น้ำมัน โอเคครับผมวันนี้นะครับก็ พามารับชมพ่อใหญ่เช่นเคยนะครับพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับเข้ามาแล้วยังไงก็ร่วมพูดคุยกันนะครับมีอะไรก็สงสัยนะครับ คลิปนี้ก็นี่แหละครับพามารับชมนะครับมาดูหุ่นกันชัดๆกับน้ำมันนะครับยังไหลอยู่เลยครับโอ้ ไหลไม่มีหยุดจริงๆนะครับสำหรับพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ